ให้ดู แป๊บนึงนะ ใหญ่เบ้อเฮิบเลย ดู ดูสิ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  ดูตัวมันสิ โอ้ โห มันเริ่มเลย โอ้ มันเริ่มเลยโคตรหนัก หนักเลยอะ โอเคสวัสดีครับผมเจ้าชายกุ๊บนะฮะ ก็ วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับออกมาวางลอบนะฮะ โดยที่วันนี้กุ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าคือตอนนี้แดดแรงมาก คือกูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะฮะ แต่ก็แบบ อันนี้คือคลิปแรกนะครับที่กุ๊บตั้งใจจะมาถ่าย แล้วก็อย่างที่เรารู้กัน ตั้งใจทีไรไม่เคยได้สักที แต่วันนี้ขอให้ได้นะขอให้ได้ขอให้โดนวันนี้ขอให้มีปูเยอะๆนะครับวันนี้ คือวันนี้กูวางแค่ ริมป่านะครับแล้วก็แนวหินนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่น้ำมันชอบ รองสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้น้ำก็เสียแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มาลองเชิงก่อน นะโดยที่วันนี้กูก็ นี่แหละวางแนวนี้แหละ วางแนวเดิม คือที่กูกลับมาทำคลิปล่าปูนะครับคือกูไปทำโพลในช่องมากูตั้งโพลว่า เพื่อนๆอยากให้วางลอบล้วงปูวางอวนตกปลาอะไรมากกว่ากัน สรุปคือ วางลอบ งงเลย นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นอัตราโพลให้ดู คือ ลูกแรกมา คือไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบให้วางลอบนะครับแต่ก็แบบโอเค ได้ ก็จัดให้มาดูลูกแรกกัน เหยื่อยังอยู่เลย เพื่อนๆก็อัปเดตกันนะครับว่าแถวบ้านเพื่อนๆเนี่ย ปูปลายัง อยู่ดีไหมนะฮะ คอมเมนต์กันมาเลย โอเคปลาดูเรื่อยๆนะครับ กลับมา ถ่ายคลิปเต็มๆแบบนี้ก็อาจจะพูดแบบพูดเยอะหน่อยนะ อัดอั้น อัดอั้นตรันใจ เฮ้ยยา ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ หนึ่งตัว อ่ะ สองตัวคู่เลย หนึ่ง สอง แจม สนับสนุนโดยอร่อยปาก หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ติดต่อได้ที่เพจอร่อยปาก วันนี้จะได้ผลงานไหมเอาจริง แล้วกุ๊กก็พูดในคลิปว่ากุ๊กจะลงคลิปก็ต่อเมื่อ มีผลงานสวยๆนะฮะ แต่กุ๊กมาคิดอีกทีว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารอให้มีผลงานสวยๆกุ๊กก็น่าจะไม่ได้ลงคลิป เห็นหลายๆคนแล้วที่มาคอมเมนต์อ่ะ คือ จะพูดยังไงอ่ะ จะเอาบรรทัดฐาน จากที่ที่คุณอยู่ มาเป็นตัวชี้วัดว่า ทุกที่ปูจะชุมปูจะเยอะไม่ได้ กูบอกเลยว่าไม่ได้ นะครับ คือบางที่เนี่ยโอ้โห หลับหูหลับตาวางลอบมันยังได้ปูเลย ไม่ใช่ว่ากูจะอยู่แค่จังหวัดตราดนะกูบ้าเที่ยวกูเที่ยวกับทั่วประเทศ ถ้าเกิดใครตามกุ๊บอยู่จะรู้ว่ากุ๊บเที่ยวหนักมาก อย่าง ที่กุ๊บประทับใจที่สุดก็คือที่ระนอง หลับหูหลับตาวางได้เลยปูอะ ชอบมาก แล้วก็เลยแบบ มีมาคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ประมาณแบบ กากอะอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยแบบเฉยๆ เพราะว่า อยากให้มาลองที่นี่นะจะได้เลิกปากดีเนาะ จริงๆนะ คือแบบแต่ละที่ ที่กูทำถามเพื่อนๆในกลุ่มในเฟซเนี่ย หลายๆที่ก็น้อยนะปูอะ คือแบบคนหากินในทะเลมันเยอะอะตอนเนี้ย ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติใครจะคอมเมนต์อย่างเงี้ยกูไม่ว่าแต่ลองมา วางลอบที่นี่ก่อนแล้วค่อยพูดนะ โอ้ โห เริ่มเลย โอ้โห เริ่มเลยโคตรหนัก หนักเลยอ่ะ โอ้โห โห ไอ้เหี้ยมีคลิปลงแล้ววันนี้ มีคลิปลงแล้ววันนี้พี่น้อง เดี๋ยว จัดแสงสวยๆก่อน แล้วสองตัวเนี่ยนะลูกเนี้ย โอเค มา ดูตัวดูสิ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  ดูตัวมันสิ ดูตัวมันสิโอ้ย แล้วเข้าสองตัวด้วยนะตัวลูกเนี้ย มีผลงานแล้ว ลงคลิปได้ ดูสิดูสิ ดูสิ เห็นไหม เออแต่มันหนักนะ กูไม่รู้มันหนักเพราะว่า เปลือกมันหนาหรือเปล่าแต่ว่าแน่นมาก ดู ใหญ่เลย กล้องมันไกล ใหญ่เบ้อเฮิบเลย ให้ดู แป๊บนึงนะ แคปตามแนวแป๊บนึง นี่ อากามสิอากามหน่อยอากามหน่อย อากามหน่อย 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 มืดเลย มันเริ่ม วันนี้ก็มีคลิปลงแล้วก็ <laughs> ดู มันเริ่ม ดูกล้ามันกับนิ้วกูนะ คนละเรื่องเลยโอ้ยกูก็เลย นี่ ดู คนละเรื่องเลยคนละไซส์เลยนะ ข้อมือ อีกตัวโดนหนีบเดี๋ยวไปปล่อยบ่อแทน แต่จริงๆมันก็มัดได้ขายได้นะ ไซส์พอดี มีผลงานลงแล้ว อุ๊ยขาด อ้าว ปูดำตาย ทำไมตาย อ้าวได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว มา ไม่โอเวอร์ก็มืด ได้อีกตัวแล้วได้อีกตัวแล้ว นี่ อะไร ได้หนึ่งตัวนี่ ตัวโคตรเล็กเลยดูดินี่ ฮะ เล็กมาก ได้อีกตัวแล้วได้อีกตัวแล้ว คือน้ำมันใสมันเห็นเลยเนี่ย นี่ตัวละ อีกตัวนึง นี่อีกหนึ่งตัว แมงกะพรุนตัวเริ่มเลยเห็นไหม ดูดิ เนี่ย กระพรุนเนี่ย เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดู โคตรเยอะ โอเคครับ <coughs> พอเมื่อกี้กูก็ไปวางลอบส่วนที่เก็บมาจากข้างบนเนาะ มาอันนี้ก็มีอีกสองสามลูก ตรงนี้ไม่มีอันนี้ไม่ต้องทุ่นหูเนี่ย แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นคือปลากระบอกเยอะมาก อยากจะกลับไปเอาอวนเลยอะ คือแบบ มีแต่ปลากระบอกเป็นฝูงเป็นฝูงเลย แล้ว เพื่อนกูก็บอกว่า ปลาเข้าแล้ว เมื่อกี้เพื่อนชวนมาทงปลาอยู่ โหปลากระบอกคือแบบ เยอะมากอะ เดี๋ยวให้ดู เห็นฝูงไหม เห็นไหม ตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมดูฝูงมันดิเนี่ย ยกฝูงเลยอะ แล้วคือแบบไม่ได้มีแค่ฝูงเดียวนะคือมีเยอะมากเมื่อกี้กูพายลงไป วางข้างล่างเนี่ย มีแต่ฝูงปลากระบอก โคตรน่าจัดเลย เดี๋ยวจะเอา ดูดิโอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวขอลองเทสก่อนนั้นก็ เดี๋ยวเข้าไปเอาอวนก่อน แต่คงไม่ได้ถ่ายนะ มันไม่มีปูเลยวะ เดี๋ยวจะลอง มาเทสอวนก่อน แต่คงไม่ได้ถ่ายหรอกแต่ว่า อาจจะถ่ายอัปเดตผลงานนะครับ ก็ ไปติดตามที่ ช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆของกรุ๊ปได้นะครับ IG Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok นะครับ ก็ ชื่อ iKRUFF KT ทั้งหมดเลย search ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็ผมจะอัปเดตแล้วก็จะ เคลื่อนไหวอยู่ในนั้นซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวในคลองนี่ก็คงไม่น่าจะมีตัวมากมายเท่าไหร่ละ แบตจะหมด สิ่งที่พลาดไปหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานคือลืมเอา power bank มา ผลงานวันนี้ มีปูปล่อยบ่อ3ตัวนะฮะ แล้วก็ พี่บึก1ตัวนะครับ พี่บึก1ตัว แล้วก็ น้องๆอีก3ตัวนะฮะ ก็โอเควันนี้ก็สบายใจแล้วนะครับมีคลิปให้เพื่อนๆดูนะฮะ คืออยากได้ผลงานแบบเฟี้ยวๆจริงๆถึงอยาก จะลงนะครับ อันนี้ก็ย้อนแสงหน่อยนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะฮะ คลิปหน้า จะทำอะไรจะไปไหนยังไง ติดตามชมกันสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ